นับไม่ได้เลยว่าเงื่อนต้นกับเงื่อนปลายของนรกนั้นจะไปสิ้นสุดกันที่ตรงไหนไม่มี มีอย่างนี้ตลอดไปเช่นเดียวกับสัตว์ทั้งหลายที่ตกนรกตกตลอดไปอย่างนี้ ได้รับความทุกข์ความทรมานตลอดไปอย่างนี้ไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายเหมือนกัน พอสัตว์นรกรายนี้ผ่านขึ้นมาเอาสัตว์นรกรายอื่นหลวมลงไปสวมลงไปแทนกันไปมากกว่านั้นไปอีกลำดับ นรกจึงไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายที่บรรจุสัตว์ทั้งหลาย สัตว์นรกทั้งหลาย ตลอดมาแล้วจะตลอดไปอย่างนั้น เมื่อยังเชื่อกิเลส ไม่มีวันเข็ดหลาบอิ่มพออยู่ตราบใดความทุกข์ที่ จะต้องถูกแผดเผาภายในหัวใจในนรกในสถานที่ใดก็ตามจะไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายเหมือนกัน จะเผาไปตลอดเวลา นี่แหละเรื่องของศาสนาจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะมาฉุดมาลาก มารั้ง จิตใจของเราไว้อย่าให้เลยเถิด อย่าก็ให้อยู่พอประมาณ คนมีกิเลสย่อมมีความอยากเป็นธรรมดาแต่อยาก ของคนผู้มีธรรมะไม่เรียกว่าเป็นกิเลส แต่อยากของคนผู้ไม่มีธรรมในใจนี้เป็นกิเลสล้วนๆเผาตัวทั้งนั้น นี่เพียงความโลภเท่านี้ มันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน นี่ก็เป็นตัวทำคนให้เสียหายประเภทหนึ่ง ถ้าเรียกว่ากิเลสคือสิ่งมัวหมองมืดตื้อปิดบังจิตใจไม่ให้รู้บุญรู้บาปมีแต่ความอยากความทะเยอทะยานอย่างเดียวเท่านั้น เป็นเครื่องฉุดลากโดยไม่มีวันมีคืนไม่มีวันอิ่มพอ ความทุกข์จึงท่วมท้นในหัวใจของบุคคลแต่ละคนละคน <coughs> นี่ท่านสอนให้รู้เรื่องรู้ราว อย่าให้เลยเถิดเตลิดเปิดเปิงความทุกข์ จะ ไม่มีใครเป็นผู้รับนอกจากผู้มีความหิโหยทะเยอทะยานมาก แล้วก็พกความผิดหวังเข้ามาสู่ใจเอาไฟเผาไหม้จิตใจของตนไปตลอดเท่านั้น ท่านจึงสอนให้ยับยั้งให้รู้จักประมาณ พอดีพอดี <coughs> นี่ก็เป็นประเภทหนึ่ง ประเภทที่หนักแน่น ที่สุด อันเรื่องความโกรธความฉุนเฉียวที่ท่านว่ากิเลสกิเลสนั้นมันเกิดจากสิ่งเหล่านี้แหละ เมื่อไม่สมมักสมหมายสมหวังแล้วย่อมเกิดความเครียดแค้นขุ่นมัว เป็นไฟ สุมอยู่ภายในจิตใจตลอดเวลา นี่แหละ ศาสนาจึงมีความจำเป็นอย่างมากที่เราจะปฏิบัติ ให้เป็นไป สมกับเราเป็นชาวพุทธ คำว่าชาวพุทธต้องมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สถิตอยู่ที่ใจ มีสติระลึกรู้บุญระลึกรู้บาปอยู่เสมอ ระมัดระวังตัวเสมอเรียกว่าชาวพุทธ ถ้าไม่ระลึกถึงบุญถึงบาป แล้วก็ไม่เรียกว่าชาวพุทธ พุทโธแปลว่าความรู้สึกตัว ในฐานะของพวกเรา มีสติ รู้สึกตัวเสมอ ไปที่ไหนอย่าลืมพุทโธ ธัมโมหรือสังโฆ ติดใจไปเสมอคนนั้นไม่ค่อยลืมตัวง่ายๆนะ การทำบาปถึงแม้จะมีตาม นิสัยของปุถุชนก็ไม่มากเหมือนคนไม่มีศาสนา คนไม่มีศาสนานี่กรรมเต็มมือเลย ไม่ว่าอะไรคว้าเต็มมือคว้าเต็มมือไฟก็เต็มโหกทันทีทันที ต่างกันกับคนที่มีศาสนา เราจึงต้องให้มีศาสนาเป็นเครื่องระลึกยึดไว้เสมอ หลักใจเป็นสำคัญ หลักใจคือหลักธรรม ต้องมีธรรมกำกับใจของเรา อย่าลืมเนื้อลืมตัว เราเกิดมานี้เกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรม แห่งบุญแห่งกรรม กรรมดีกรรมชั่วพาให้เกิดจำแนกแจกสัตว์จำแนกแจกสัตว์ให้เป็นประเภทต่างๆกันประณีตเร็วสามฐานะสูงต่ำความโง่ความฉลาด เป็นไปเพราะอำนาจแห่งกรรมด้วยกัน เมื่อเราเชื่อกรรมแล้วเราก็เลือกเฟ้นกรรมที่ดีมาทำกรรมที่ชั่วให้ปัดเป่าออกไปเสมอเรียกว่าผู้เชื่อศาสนา และบำเพ็ญตนอยู่ด้วยธรรม ไปที่ไหนอย่าลืมพุทโธ ระลึกไว้เสมอภายในใจเรียกว่าเรา ระลึกธรรมอันเลิศเลอภายในจิตใจของเราไม่ว่าจะระลึกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นธรรมอันเลิศเลอด้วยกัน ฝังอยู่ภายในใจใจของเราก็มีคุณค่าตลอดเวลา ไม่ว่าการยืนการเดินการนั่งการนอน การเคลื่อนย้ายไปทางไหนมีพุทโธติดใจแล้วเรียกว่าใจที่มีคุณค่าใจมีราคา ใจมีหลักยึด ใจมีฝั่งมีฝาให้พากันเลือกอันนี้ไว้ภายในใจอย่าให้ลืม นี่ละชาวพุทธเราต้องมีหลักเกณฑ์เป็นเครื่องยึดคือพุทโธธัมโมสังโฆ และเชื่อบุญเชื่อกรรม อย่าเชื่อตามความอยากความทะเยอทะยานเพราะสิ่งเหล่านี้พาคนให้ล่มจมมามากต่อมากแล้ว ให้เชื่อเหตุเชื่อผลเชื่อบุญเชื่อกรรม เชื่อธรรมของพระพุทธเจ้า เราจะเป็นคนดิบคนดี แล้วที่สำคัญก็คือว่า ให้เป็นงานประจำวันเราเลยนั้น คือวันหนึ่งหนึ่ง เวลาจะหลับนอน ขอให้พากันไหว้พระนี้หมายถึงว่างานของกิเลส มันแย่งเอาเสือเหลือเกิน ไม่ให้มีเวลาว่างเลย เราก็ให้ไปแย่งจากมันกลับมาอาจจะหลับนอนให้ได้สัก10 นาที สำหรับฆราวาสเรา10 นาทีนี้เป็นเวลา เรานั่งภาวนา ไหว้พระอรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตสุปฏิปันโนแล้ว นั่งทำใจให้สงบ ระลึก พุทโธธัมโมสังโฆ บทใดก็ได้ ให้ติดกับใจ มีสติกำกับไว้กับคำว่าพุทโธพุทโธอย่าให้เผลอไปที่ไหน ความคิดความปรุงแน่กิเลสมันลากออกไปให้คิดภายนอกอยู่เสมอมา ไม่มีความอิ่มพอ แม้ในขณะที่เราจะภาวนานั้นมันก็ มาแย่งเอาไปจนได้จึงต้องบีบบังคับ ด้วยสติให้อยู่กับพุทโธคำเดียว นึกพุทโธพุทโธให้รู้อยู่ภายในใจ อย่างนี้ทุกวันทุกวันอย่าได้ปล่อยวางอย่างน้อยให้ได้10 นาที นะ นึกภาวนาในเวลานั้นนี่เป็นเครื่องหมายเป็นเครื่องยืนยัน ในการสร้างรากสร้างฐานสร้างเรือนของใจด้วยธรรม ขึ้นที่ใจของเรา ใจเราจะมีความสงบเย็น มีพุทโธ หรือธัมโมหรือสังโฆตามแต่จริตชอบในธรรมบทใดก็ตามหรือจะกำหนดอานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าออกด้วยความมีสติก็ตาม เหล่านี้เป็นบทอบรมจิตใจให้รวมกระแส ที่มันคิดซ่านไปในที่ต่างๆเข้ามาสู่จุดรวมคือใจดวงเดียว แล้วจิตจะมีความสงบเย็นขึ้นมาในเวลานั้น บางรายอาจจะเกิดความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาในเวลาใดก็ได้หรือเราแต่ละคน อาจจะเกิดความแปลกประหลาดขึ้นมาในวันเวลาใดก็ได้ เมื่อเราทำอยู่ทุกวันไม่หยุดไม่ถอยด้วยความมีสติดังที่กล่าวนี้